วันนี้เราเจอกันวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ ยังอยู่ในสีสันความสวยงาม อันนี้ไปที่เรื่องของขนมหวานหรือว่าเค้กกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าล่าสุดเชฟขนมหวานชาวฝรั่งเศสค่ะ เขาโชว์ฝีมือนะคะ การทำเค้กท่อนไม้คุณผู้ชม เค้กขอนไม้นะคะ เป็นรูปสถาปัตยกรรมดังๆเลยของฝรั่งเศสนะคะ ก็เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาแล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ เชฟของร้านขนมหวานและร้านอาหารในฝรั่งเศสค่ะ อวดฝีไม้ลายมือในการรังสรรค์เค้กขอนไม้ที่มีรูปร่างเป็นอาคาร และสถานที่ท่องเที่ยวชื่อเสียงโด่งดังในกรุงปารีส เมืองหลวงของประเทศกันอย่างเต็มที่ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่ต้องการมาชิมขนมหวานประจำเทศกาลคริสต์มาส นักชิมและผู้ที่สนใจค่ะสามารถลิ้มลองเค้กขอนไม้ที่มีหน้าตาเหมือนโรงอุปรากร ปาเล่กานิเย่ ขนาดย่อส่วนทำจากช็อกโกแลต บิสกิต และกาแฟของคาเฟ่เดลาแป สนนราคานะคะอย่างชิ้นนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า ยูโร หรือประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็เพลิดเพลินไปกับวิวของโรงละครแห่งนี้ ซึ่งเป็นของจริงค่ะ ที่ตั้งอยู่ตรงกับร้านเลยนะคะ ตรงข้ามกับร้านเลย นอกจากนี้ค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบขนมหวานเนี่ยต้องไม่พลาดชิมเค้กขอนไม้ที่เชฟเขาตั้งใจละเมียดละไมถอดรายละเอียดออกมาจากอาคารของร้านอาหารฟูเก้บนถนนชองเซเลเซ่อันโด่งดังนะคะ ที่เนี่ยถอดแบบออกมาอย่างไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะ ราคาชิ้นนี้นะคะ ถ้าเป็นฟูเก้อยู่ที่ เก้าสิบ ยูโรค่ะ หรือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทีนี้คนรักไอศครีมค่ะ ก็ควรจะแวะไปที่ร้านบาชี ร้านไอศครีมเลบานอนที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ซึ่งนำเสนอเค้กขอนไม้ไอศครีม รูปทรงโดมอันเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิหารซาเคเกอร์ด้วยนะคะ แต่งกลิ่นเป็นดอกส้มในราคา หกสิบสี่ ยูโรค่ะ หรือว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ทั้งนี้เค้กขอนไม้เหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเป็นประจำเลยในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส ก็คาดกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ ก่อนที่มันจะโด่งดังแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปยังประเทศอื่นๆ ก็เป็นเค้กที่มักจะเสิร์ฟในช่วงเทศกาลแห่งความสุขของชาวคริสต์นะคะ ก็คือคริสต์มาสแบบนี้ค่ะ